PreCut Software ภายใต้แบรนด์ STEK เป็นซอฟต์แวร์ที่มีการพัฒนามาแล้วพอสมควร ที่ถือว่าสมบูรณ์ ใช้ได้ทั้ง Paint Protection Film และ Window Film ซอฟต์แวร์ตัวนี้มีรุ่นรถทั้งหมดที่เราสะสมมา เป็นแบบ Paint Protection Film นะครับ ประมาณ 1,250 รุ่น ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกเลย มี ชิ้นงานทั้งหมดที่เราคำนวณคร่าวๆเนี่ย 6,000 กว่าชิ้นงาน ซึ่งถือว่าสมบูรณ์ที่สุดทุกรุ่นที่มีนั้นจะมี pattern จะมีรูปแบบของส่วนต่างๆของรถยนต์นั้นครบทุกรุ่น นะครับการเข้าซอฟต์แวร์หลังจากที่เรา generate username แล้วก็จะได้ password นะซึ่งสามารถเข้าไปใช้ได้เฉพาะ password นั้นเท่านั้น สามารถที่จะใช้รันบน Wi-Fi อินเทอร์เน็ตทั่วโลก ซอฟต์แวร์ไม่ได้ถูกฝังไว้ในเครื่อง CPU ใดๆทั้งสิ้น จะอยู่บนออนไลน์อย่างเดียวนะครับเพื่อความปลอดภัย เมื่อเราเข้าไปในซอฟต์แวร์แล้วนะครับ เราก็จะมีเลือกกลุ่ม Category ของตัว Pattern นั่นเองนะว่าเป็นรถที่คุณจะหาอยู่ในกลุ่มของ Asian Group หรือ International Group ท่านก็เลือกนะครับ สมมุติว่าเราเลือก International มันก็จะรู้ท่านรู้ปีรถ ซึ่งเรามีรวบรวมไว้นะครับว่าตั้งแต่ 2013 จนถึง 2022 เก่ากว่านั้นเราคงไม่เอาแล้วครับ เพราะว่าโอกาสที่จะใช้กับรถยนต์ในรุ่นที่เป็นเก่าๆเนี่ยก็ค่อนข้างน้อย หลังจากที่เราเลือกปีของรถที่คุณต้องการจะใช้งานในการตัดแล้วนะท่านก็เลือก brand name หรือ make ยี่ห้อรถนั่นเองนะครับ คือเราใช้คำว่า make นะฮะเป็นศัพท์สากลว่าเป็นแบรนด์รถยนต์นั่นเอง มีตั้งแต่ A B C D ขึ้นไปเลยครับ แล้วเราก็เลือกนะสมมติเราเลือก Audi มันก็จะตามด้วยโมเดลใช่ไหมครับ โมเดลคือรุ่นรถ ซึ่งแน่นอนแต่ละแบรนด์เนมหรือแต่ละ make ของรถเนี่ยก็จะมีรุ่นรถมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ เราก็เลือกรุ่นรถที่คุณต้องการจะตัด ก็จะเป็นบอกว่าtype นั้นคืออะไรนะรถที่ท่านต้องรู้จักนะครับซีดาน SUV MPV รถบรรทุกหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ มันเป็นชื่อรถที่เป็นพื้นฐานนะครับ รถก็ type ก็คือซีดาน สุดท้ายก็มาเลือกว่าคุณจะตัดฟิล์มเป็นภายในหรือภายนอกนะต้องแยกกันนะครับว่าตัดทีละช่วงนะโอเคเราเลือก exterior โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าตาของซอฟต์แวร์ขึ้นมานะโดยมีการ confirm ตัวรถ นะว่ารถคันนี้นะฮะ สีไม่ต้องซีเรียสนะครับ เป็นต้นแบบของการโชว์เท่านั้นเอง ท่านก็จะมาดูชิ้นส่วนของรถหลักๆ ที่เราเห็นอยู่ที่เป็นด้าน exterior นะครับว่ากันชน bumper ฝากระโปรงหรืออะไรต่างๆที่เป็นส่วนหลักๆที่เราเห็นด้วยตาเปล่า เทียบกับรถของท่านตรงรุ่นกันไหม ถ้าท่านมั่นใจแล้วท่านก็กด submit ไปเลย แต่ถ้าท่านไม่มั่นใจท่านก็กด reset นั่นเองตัว pattern ที่ถูกรวบรวมไว้เป็นกรุ๊ปนะสามสี่ห้ากรุ๊ปสุดแล้วแล้วแต่รถนะว่ามีชิ้นส่วนแตกต่างกันอย่างไร ก็จะขึ้นมาให้เพื่อให้ท่านทำงานตัดอย่างง่ายๆ ท่านตัดเป็นกรุ๊ปไปเลยก็ได้เลยนะฮะแต่ต่อไปนะครับ ถ้าท่านไม่ตัดเป็นกรุ๊ปดูเป็น part ได้เลยครับ นะแล้วก็เลือกชิ้นส่วนของรถ ที่ท่านต้องการตัด เช่น มีการตัดซ่อมชิ้นส่วนงานนะฮะเราอาจจะไม่ได้ตัดทั้งหมดทั้งกรุ๊ปนะท่านก็ไม่ต้องเสียวัตถุดิบในการไปตัดนะเมื่อท่านเลือกแล้วสมมติเลือกชิ้นนี้นะครับท่านก็ add to cut อันนี้แหละก็จะขึ้นเมนูชุดสุดท้ายที่ท่านได้ทำงาน ในการปรับแต่งนะฮะมันจะเยอะหน่อยนะครับในการปรับแต่งนะครับ zoom in zoom out นะครับหรือไม่ซูมเลยนะครับ ดูเรื่องของ Copy ลบต่างๆ นี้ท่านก็ไปศึกษาในเมนูอีกทีหนึ่งนะฮะโอเค ท่านจะ Copy ก็ได้ ท่านจะหันซ้ายหันขวา ลักษณะของตัวซอฟต์แวร์นี้ให้เราออกแบบมาอย่างดีนะครับ มีสเกลให้ท่านทั้งแนวตั้งแนวนอน ก็จะเห็นเลยนะครับว่าการใช้ฟิล์มทั้งหมดเนี่ยได้ไซส์เป็นยังไง คำสั่งเหล่านี้ที่เราออกแบบไว้ใช้งานได้จริง ใช้งานได้สมบูรณ์จริง ๆ แล้วนะครับ ท่านต้องการติดพอดี pattern หรือต้องการ wrap ท่านสามารถจะปรับได้หมดเลยนะครับ หรือขยายออกเซนหนึ่งขยายออก 1 นิ้วท่านทำได้ด้วยซอฟต์แวร์ตัวนี้ นะการจัดวางต่างๆ นั้นทำให้เกิดการประหยัดของตัววัตถุดิบอย่างแน่นอนนะครับ ประโยชน์ของตัวนี้แน่นอนครับ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของความสะดวกสบาย 2 คือการประหยัด วัตถุดิบ นะแล้วก็ทำงานเร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งแกะแบบทีละชิ้นทีละชิ้นเหมือนในอดีตที่เราไม่มีซอฟต์แวร์นะ มันทำให้เราสามารถที่จะประหยัดวัตถุดิบไปได้ประมาณ 20%ขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งผมว่าซอฟต์แวร์เป็นซอฟต์แวร์ที่ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ นะเป็นโปรแกรมที่ยืดหยุ่นได้จริงๆนะประหยัดได้ดีจริงๆนะครับ ที่ทำงานง่ายจริงๆ แล้วก็ pattern สมบูรณ์ที่สุดนะครับ มีการ recheck แล้ว recheck อีกจนแม่นยำนะ แล้ว pattern ก็จะเพิ่มขึ้นรุ่นรถต่างๆ ที่มาใหม่ๆ ในแต่ละปีในแต่ละช่วงเดือนก็จะมีการ add เข้าไป add เข้าไปนะครับ ให้มันมีความทันสมัยให้เหมาะสมกับการใช้งานโอเคนะฮะเมื่อเราพร้อมที่จะตัดแล้วนะครับ เราก็ start cut นี่ครับ เครื่องก็จะส่งก็สั่งตัดมันก็จะตัดออกมาตามความต้องการของ ร้านค้านะทำให้เจ้าของรถมีความสบายใจ ท่านทำงานได้ไวขึ้นก็ประหยัดเวลาประหยัดต้นทุน ท่านไม่ต้องเสียวัตถุดิบเยอะท่านก็ประหยัดต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบ และนี่คือประโยชน์ของ PreCut Software ภายใต้ ลิขสิทธิ์ของ Smart Cut แบรนด์ S-Tech ครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ ร้านไหนอยากทดลองใช้ซอฟต์แวร์ ท่านสามารถติดต่อเข้ามาผ่านช่องทางต่างๆของ S-Tech เราจะยินดีมอบเอาซอฟต์แวร์นี้ให้เป็นต้นแบบในการทดลองใช้ อาจจะใช้เวลาได้ถึงเต็มที่คือ 1 เดือนเต็ม ให้ท่านได้เรียนรู้ฟังก์ชันเมนูจนชอบ แล้วท่านถึงตัดสินใจที่จะมาใช้บริการ ซอฟต์แวร์ตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำมาหากินกับซอฟต์แวร์ด้วยการคิดค่าเช่านะครับ เราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราต้องการออกแบบนี้ภายใต้แบรนด์ของ S-Tech เพื่อจะ support ร้านค้าที่ใช้ฟิล์มของ S-Tech เท่านั้นโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายของการใช้ซอฟต์แวร์ ท่านเพียงแค่อุดหนุนสินค้าของ S-Tech แล้วท่านก็จะสะดวกสบาย ประหยัดต้นทุนทำงานง่าย รถติดแล้วสวยงาม และนี่คือ S-Tech ที่หนึ่งแห่งนวัตกรรมการปกป้องรถยนต์ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ